รีโว4ประตูจัดทรงหล่อๆ ล้อแม็กยางเบิกใหม่ 4 เส้นใช้งานยาวๆ ในราคาสุดคุ้มเพียง 650,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมเลยครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซันนี่ที่อาระยะยนตรกิจอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ซันนี่อยู่กับรถ TOYOTA REVO Double Cab 2.4 Entry ปี 2020 คันนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับผมเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นโฉมใหม่นะครับผมกระจังหน้านะครับผมก็จะเป็นสี ดำนะครับผมสีดำเงานะครับ ตัดกับโครเมียมตรงนี้นะครับ บริเวณปลายฝากระโปรงนะครับ ผมลากลงมาถึงด้านล่างเลยตัวนี้นะครับ ให้อารมณ์แบบดุดันเลยนะครับ มาพร้อมกับหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนนะครับ หลอดไฟฮาโลเจน โคมแบบนี้ดูแลรักษาง่ายให้แสงสว่างที่ดีนะครับผม ถัดมาบริเวณด้านข้างนะครับ ตัวนี้พิเศษไปเลยนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นล้อเวลจัดทรงหล่อๆ พร้อมกับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับผมให้ไปสำหรับลูกค้าเลยที่จับประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับ เป็นครอบมาให้นะครับผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ มีกันสาดเรียบร้อย สีบริเวณด้านข้างเนี่ยเดิมๆนะครับผมสวยงามเลยคันนี้นะครับ มีครอบฝาถังน้ำมันมาให้ด้วย พร้อมกับโลโก้ Z Edition นะครับที่บอกอยู่ตรงนี้นะ ด้านหลังนะครับจัดทรงใส่ค้ำท้ายมาให้นะครับ สวยงามเลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ ของ Toyota นะครับ ของแท้เลย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูภายในกันต่อครับ เข้ามาในส่วนของภายในนะครับผมเบาะที่เราเห็นกันอยู่นี้นี่จะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้า รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีนะครับผมรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับบริเวณคอนโซลนะครับก็จะเหมือนกับรีโวตัวรุ่นพี่ทั่วไปนะครับแต่ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็สามารถ รองรับบลูทูธเชื่อมต่อมือถือได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะครับสามารถปรับโหมดได้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับหุ้มหนังสีดำอย่างดีสวยงามเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับระบบเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับด้านซ้ายด้านขวานะครับหรือว่าเป็นหน้าต่างขึ้นลงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในบริเวณส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ในบริเวณส่วนของห้องเครื่องนะครับเปิดมาตัวนี้ไม่ต้องใช้ขาค้ำเลยนะครับผมก็จะมีโช้คติดตั้งมาให้แล้วนะครับที่2ฝั่งของรถนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้สะดวกนะครับผมไม่หนักนะฮะห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยนะครับผมพวกท่อพวกอะไรนะครับมี ABS ให้ด้วยนะไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้สวยงามนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราไปสรุปราคากันครับและโปรโมชั่นนะ ครับผมเรามาสรุปราคาและโปรโมชั่นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ รุ่นนี้นะครับผม Toyota r e v o Double Cab 2.4 Entry ปี 2020 คันนี้นะครับ มาในราคาสุดคุ้มนะครับ เพียงแค่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งรถกระบะของเรานะครับ ก็มีโปรแถมวัว 1 ตัวมูลค่า 20,000 บาท หรือลูกค้าจะรับเป็นส่วนลดก็ได้นะครับผมอ่ะถ้าสนใจคันนี้นะครับก็มีประกันภัยแถมให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถติดต่อกับผมได้โดยตรงตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เลยก็ได้นะครับ 082 0234 216 นะครับ เป็นเบอร์สายตรงของซันนี่นะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่แฟนเพจรถมือ 2 อารยะยนตกิจนะครับ มีอัปเดตข้อมูลรถใหม่ๆ ให้ท่านทุกวันนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับซันนี่และรถ Toyota r e v o Double Cab สุดหล่อคันนี้ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ